แค่เปลี่ยน 3 พฤติกรรมนี้วัย 40 บวก สวยใสอ่อนวัยได้แน่นอน พฤติกรรมแรกก็คือพฤติกรรมติดหวาน หลายคนอายุมากขึ้นก็รู้สึกว่าอยากของหวาน ชอบเหลือเกินเบเกอรี่ไอศครีม หรือว่าชากาแฟหวานๆ พวกนี้ไม่ดีต่อสุขภาพแล้วยังได้ผลพลอยได้คือความแก่มาด้วยนะคะ เพราะน้ำตาลเท่ากับแก่เท่ากับเหี่ยวเร็วคอลลาเจนหายค่ะ 2 พฤติกรรมท่าทางกิจวัตรประจำวันของเรา หลายคนเนี่ยก็คือ 40 บวกทำงานเนาะหน้านิ่วคิ้วขมวด เผลอทำอยู่บ่อยๆ เท้าคางบ้างก็ดี หรือว่าก้มเล่นแต่มือถือเหนียงค่ะจะมาหน้าที่เหี่ยวย่น หรือว่าหน้าที่แสดงอาการเส้นขีดรอยต่างๆ มาเต็มเลยนะคะ พฤติกรรมที่ 3 ก็คือพฤติกรรมเร่งรีบจนข้ามการดูแลผิว หลายคนรีบก็เลยบอกว่าทาตัวนั้นไม่ทาตัวนี้ ไม่ทากันแดดได้ไหมทานิดเดียว หรือว่าล้างหน้าไม่สะอาดกลับมาบ้านดึกนอนเลยได้ไหม ไม่ได้ล้างเมคอัพให้สะอาดพอไม่ได้เด็ดขาดค่ะ เพราะการล้างหน้าที่ดีก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงสะอาดพร้อมรับเซรั่มพร้อมรับบำรุงต่างๆได้ดี ถ้าเราขี้เกียจทาครีมกันแดด แน่นอนออกไปเจอแดดก็กระตุ้นฝ้ากระจุดด่างดำมาเต็มค่ะ ถ้าเราไม่ทาเซรั่มหรือว่าผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่แก้ปัญหาผิวใน 40 บวกของเรามันจะมาละฝ้ากระจุดด่างดำความหมองคล้ำ แต่คุณไม่ได้ทาเลยข้ามเลย เพราะว่าเร่งรีบไม่ได้นะคะ วัยแบบนี้แล้วคอลลาเจนไม่ค่อยสร้างแล้ว โดนนิดโดนหน่อยผิวก็บาง ไวต่อแสงอีก ฝ้าขึ้นไว ดังนั้นควรหาผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่บำรุงผิวตอบโจทย์แก้ปัญหาเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำ ลดเม็ดสีเมลานิน อย่างอ่อนโยนและปลอดภัย แล้วต้องมีวินัยด้วยนะคะ ใช้อย่างสม่ำเสมอก็คือทาทุกวันเช้าเย็น แบบนี้วัย 40 บวกจะสวยใสได้แน่นอนและอ่อนวัยด้วยค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY นะคะสำหรับใครที่ดูแลฝ้าอยู่กลุ้มใจเหลือเกิน ดูแลมาตั้งนานไม่เห็นผลวันนี้แนะนำ 3 ชิ้น 3 ขั้นตอนจาก KETHY ค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ ที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ตัวนี้ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ช่วยเติมน้ำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้น อิ่มน้ำขึ้น และตอบโจทย์วัย 40 บวกอีกก็คือช่วยเติมคอลลาเจนใต้ผิว มีไฮยาลูรอน แล้วก็มี wrinkle fill ริ้วรอยร่องลึกต่างๆ ก็ตื้นขึ้นด้วย หลังจากใช้หมด 1 ขวดจะเห็นได้ชัดความเปลี่ยนแปลงของใบหน้าเรา ฝ้าจางลง ผิวหน้าชุ่มชื้นมากขึ้น ทาครีมทาแป้งติดหน้าดีขึ้น และดูสว่างใสขึ้นด้วยนะคะ โดยเซรั่มใช้เช้าเย็นร่วมกับการทาครีมกันแดด แนะนำตัวนี้เลยค่ะ BB กันแดด KETHY SPF 50 PA 3 บวก ไม่มัน ไม่เหนียว ไม่วอก ไม่เยิ้ม ทาทับเมคอัพระหว่างวันได้ และเข้าได้ทุกสีผิว ในขนาดใหญ่บึ้ม 100 กรัม ใช้ได้เป็นเดือนเลยนะคะ ทาได้ทั้งหน้าและตัวค่ะ สุดท้ายการล้างหน้าที่ดีไม่แห้งตึงกับสบู่สมุนไพรแฮนด์เมดว่านนางคำจาก KETHY ที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง ตัวนี้จะมีว่านนางคำไพลลิ้นทะเลและน้ำผึ้งที่ช่วยลดสิวลดฝ้าด้วย กับชุดดูแลฝ้า 3 ชิ้นนี้ ในราคา 1,260 บาทเท่านั้นส่งฟรีทั่วไทย ฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาดแต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธี มีอะไรปรึกษา KETHY ได้นะคะ เราเป็นกำลังใจทุกเคสค่ะ ขอบคุณค่ะ